สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมาอ่านบัญชีคำพื้นฐานคำที่ สี่สิบหกถึงห้าสิบ ให้ฟังนะคะ เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ เกิด กอเออดอเกิด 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 เกี่ยว กอเอียวอเกียว ไม้เอกเกี่ยว กอเอียวอเกียว ไม้เอกเกี่ยว กอเอียวอเกียว ไม้เอกเกี่ยว แก กอแอแก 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 แก่ กอแอแก ไม้เอกแก่ กอแอแก ไม้เอกแก่ กอแอแก ไม้เอกแก่ แกง กอแองอแกง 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 โอเคนะคะ วันละห้าคำเท่านั้นค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะอ่านเน้นย้ำซ้ำทวนบ่อยๆนะคะ การที่เด็กๆอ่านเน้นย้ำซ้ำทวนบ่อยๆเป็นประจำทุกวันนะคะ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้เราเนี่ยอ่านหนังสือได้ในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ